มาดูเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นตชดสามสามเจ็ด
สวัสดีครับกับผมจ่าสิบตำรวจวิทยาศรีมาลี ผู้บังคับหมู่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสิบสามสังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสามเจ็ดวันนั้นก็ได้รับภารกิจจากผู้บังคับบัญชาให้ พิสูจน์ทราบแหล่งฝิ่นในพื้นที่รับผิดชอบอำเภอ
มาดูภารกิจตัดฝิ่นที่แสนจะยากลำบากของพี่ๆตำรวจตระเวนชายแดนกลุ่มนี้กันครับ
Okay, let's go.
เอ้ย โอ้งู มาคนแรกเจอคนแรกจะทำยังไงดีเหรอครับคราวนี้ โอ้โหลำบากแล้ววิ่งเป็นป่าราบเลยสิครับ เอ้ย แล้วหนีอะไรก็ไม่บอก โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ พี่คนที่สองไม่รอช้าครับ
มันหนีอะไรวะ
อ้าว ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่ในใจคิดว่าเสือเพ่นซี ป่าใหญ่ขนาดนี้ ถ้าจะวิ่งหนีทั้งที คิดขึ้นได้ ช้างสิครับ ช้าง ไปครับไป วิ่งครับพี่น้อง
เฮ้ยมีอะไรมาวะ
กูเจองูดิ
เอ้า กูนึกว่าเสือ
โอ้ย จากงูเป็นเสือ จากเสือไปช้างไปกันใหญ่แล้ว เอายังไงล่ะทีนี้
เฮ้ยพี่วิทย์หายไปไหนวะ
กูจะไปรู้เหรอ
เฮ้ยไปรีบไปตามหากันก่อน
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เสียงใครคุณคุณ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
อ้าวพี่วิทย์ของเรานี่เอง เพราะแกนั่นแหละหนีงูแค่ตัวเดียว พี่เขาก็คิดว่าช้าง วิ่งหนีจนตกดอย เจ็บตัวฟรีเข้าไปอีก ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำ คนที่อยู่ในภาพก็เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
ครับตอนแรกนะครับก็ผมก็คิดว่าเป็นช้างนะครับเห็นน้องๆก็บอกว่าเป็นเป็นงูนะครับ ก็วิ่งตกเหว ได้รับบาดเจ็บท้ายทีมงานก็ พาไปโรงพยาบาลครับ
ถ้าจะกระโดดลงดอยขนาดนี้ วันหลังพกร่มชูชีพไปด้วยนะ
ขอขอบคุณจ่าสิบตำรวจวิทยาศรีมาลี ผู้บังคับหมู่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสามเจ็ด เจ้าของเรื่องวิ่งหนีทำไม